อายุน้อยร้อยล้าน Academy ทริปธุรกิจตะลุยกัมพูชา ประเทศที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจร้อนแรงที่สุดในอาเซียน โอกาสทองของผู้ที่อยากเปิดตลาดใหม่ในประเทศดาวรุ่งแห่งปี สองพันสิบหก เข้าชมงาน Cambodia Architect and Decor งานแสดงสินค้าด้านการก่อสร้างและการตกแต่งที่ใหญ่ที่สุด ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองทางธุรกิจกับนักธุรกิจไทยในกัมพูชา วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายน โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เก้า หก แปด สอง สอง สนับสนุนโดย Samsung Galaxy Note ห้า เอ็น วาย ซี New York Clinic Growth Cafe and Co ได้รู้จักกับกูรูทางด้าน E-Commerce กันแล้ว ช่วงนี้เขาจะมาแนะนำวิธีสร้างเงินล้านจากธุรกิจ E-Commerce กันต่อ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงนี้นะคะ คุณวีจะมาเป็นโค้ชพิเศษให้กับเรา เปิดเป็นคอร์สสั้นๆ กับคลิกเป็นเห็นเงินล้านค่ะ
ครับ
แค่เรามีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวหรือว่ามีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนะคะ ก็สามารถจับเงินล้านบนโลกธุรกิจออนไลน์ได้เลย สมมุติว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะไม่ไม่มีไอเดียเลย
ครับ
แค่อยากจะมีธุรกิจออนไลน์เข้ามาหาคุณวีในเริ่มต้นนี้ต้องทำยังไงคะ
ครับ ก็เราต้องวิเคราะห์ก่อนครับว่าไอ้ไอ้เงินล้านหนึ่งเนี่ยจริงๆเนี่ยจะมาจากขายของประเภทไหนทางสถิติต้องบอกงี้ครับคนซื้อของออนไลน์ยอดซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย
อ๋อสำหรับในประเทศไทยการซื้อของออนไลน์
ในประเทศไทย
E-Commerce อยู่ที่หกร้อย
ครับ ถึงหนึ่งพันสองร้อยถ้าขายพันบาทเนี่ย
จนถึงหนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
ได้แต่หนึ่งล้านบาทเนี่ยก็ขายพันชิ้นโอ้พันชิ้นจะขายยังไงผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องรีบร้อนลองหารหกเดือนดูเป็นเดือนละกี่ชิ้นเองถูกไหมมันก็ให้มองเป็นแบบนี้ไปก่อนไม่ใช่มองว่าล้านหนึ่งพรุ่งนี้ฉันต้องได้ถ้าเกิดมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยขายวันหนึ่งพันชิ้นเนี่ยอาจจะไม่ง่ายสำหรับคนเพิ่งเริ่ม
ครับ อ๋อ ครับ แต่ตอนนี้ผมและคุณผู้ชมอยากจะก้าวเข้าสู่โลก E-Commerce
ใช่
ครับแต่ยังไม่รู้เลยจะขายอะไรดี
โอเคเป็นคำถามที่ ทุกคนถามถึงแม้แต่บางคนทำธุรกิจมาแล้ว
ครับ
success แล้วนะยังต้องถามว่าจะทำอะไรต่อดีดังนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นทั้งหมดผมอยากจะให้มาเริ่มที่เครื่องมือเครื่องมือนี้
ครับ
ค่ะ
ของ Google ครับ Google Keyword Planner
Google Keyword Planner
พอคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราล็อกอินผ่าน Gmail ต้องใช้ Gmail นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็พอล็อกอินเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
เจอหน้านี้
หน้านี้เลย
อ๋อแล้วก็มีช่องนี้ให้เราใส่
ใช่เขาให้ใส่คำค้นหาที่เราคิดว่าเราอยากรู้ว่ามีคน search เท่าไหร่ ดังนั้นเราจะใส่ชื่อ Product ตรงๆไปเลยอาจจะไม่ง่ายเช่นผมจะขายเคสมือถือใช่ไหมครับผมอาจจะต้องใส่ตรงๆคือเคส Samsung Galaxy Note หรือว่าจะใส่เป็นขนตาปลอม Clean Food หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ่า
ใส่เลยใส่เลยคุณ
อ่าลองดูดีกว่า
ขอลองตอนนี้สิ่งที่สนใจมีอาหารคลีน
คุณเบเบ้เน็ตไอดอล
อ่า
ชุดออกกำลังกาย
ซิกแพคอ้าวไปเลย
อ่าโอเคกดตรง get idea อันนี้คือพอผลที่ได้มาต้องบอกงี้ครับ Google จะเอาคำนี้ไปหาคำข้างเคียงมาด้วยแล้วจัดเป็นกลุ่มมา
ครับ
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดจัดไปในกลุ่มนี้เนี่ยอย่างเช่น six pack workout six pack training อะไรอย่างเงี้ยจะมีคน search เท่าไหร่ในเนี้ยจะบอกว่า
โอ้ตั้งแสนแปนะ
แสนแปด
แสนแปดต่ออะไร
เป็นครั้งต่อเดือน
โอ้งั้นเราสามารถสมมติว่าแสนแปดคนขอสักพันคนแล้วขายของเขาก็พอดีเลยได้ของ
ครับ ก็ ใช่ใช่ก็เป็นไปได้
อ๋อมาสะท้อนให้เราเห็นว่าไอ้นี่คือสิ่งที่มีคน search และถ้าเราเอาของของเราเนี่ยให้มีคำอันนี้อยู่ด้วย
ใช่ ครับ
เราก็จะสามารถไปสู่คนกลุ่มนั้นได้
ถูกต้องตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้บอกถึงจำนวนคนซื้อตรงๆ อาจจะเป็นคนที่กำลังทำ research อยู่ ไปหาข้อมูล ไปหาคู่แข่งก็ได้
ครับ
นะครับ ดังนั้นตัวเลขตรงนี้ก็
ก็คือถ้าเป็นแต่ก่อนนี้เราก็ต้องบอกว่าจ้างคนมา
ครับ
research ก็แพงหลายหมื่นหลายแสนแต่นี่คือทุกคนใช้
ใช่ ใช่
Google
ฟรี
แล้วก็ฟรี แล้วทุกคนใช้ Google เป็นสรณะนะวันนี้เราได้ข้อมูลอันนี้มาเลยฟรีๆไม่เสียตังค์ด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ รู้ละมีตลาดตรงนี้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องไปศึกษาเพิ่มคือเอาคำเนี้ยไป search ใน Google มาดูว่าคนที่ติดอันดับเนี่ยเป็นคู่แข่งเรา
ครับ
แข็งแค่ไหน แข็งแรงแค่ไหน แล้วเราจะพอสู้ไหวไหมอะไรเงี้ยก็ต้องไปศึกษาเพิ่มด้วย
มันต้องสักประมาณกี่ search มันสามารถทำเป็นธุรกิจได้
ส่วนตัวผมผมมองว่าเกิน หนึ่งพัน
เกิน หนึ่งพัน
ผมคิดอย่างนี้ครับ หนึ่งพัน คน search เนี่ยเอาแบบอย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะต้องมีคนซื้อสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ประมาณสักหนึ่งร้อยน่ะอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะทีนี้ตอนตอนนี้เรา get ไอเดียแล้วได้ไอเดีย
ครับ
ครับ
แล้วว่าอยากจะขายอยากจะเข้าสู่แบบธุรกิจแบบไหนอะไรเงี้ยต่อไปล่ะคะคือทำอะไร
ครับ ก็จริงๆต้องมีการวางแผนนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าที่เห็นจริงๆคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำมัวแต่วางแผนคือขาดเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ครับผม
อันนี้เป็น key success ข้อหนึ่งเลยข้อใหญ่ๆผมว่าครึ่งหนึ่งเลยแหละว่าจะ success หรือเปล่าคือการทำโฆษณาเบื้องต้นถ้าคนที่เพิ่งเริ่มเลยผมอยากให้เริ่มทำโฆษณาบน Facebook ก่อน
ฮะ
ถ้าเกิดมองว่าของ หนึ่งพัน บาทต้องขายได้ หนึ่งพัน คนใช่ไหมครับถ้าให้คนพันคนมาเจอเลยอาจจะไม่ซื้อผมมองว่าเอาแบบ ตีตกคือตีคนที่เข้ามาเนี่ยสักร้อยคนซื้อหนึ่งคนอันนี้ถือว่าไม่น่าเกลียดแปลว่าขาย หนึ่งพัน ชิ้นต้องมีคนที่เห็นสักแสนคน
อ๋อ
อ่า
เราต้องทำให้โฆษณาของเราให้คนเห็นแสนคน
ใช่ครับ
การจะให้คนเห็นแสนคนต้องทำไงครับ
ครับ ก็เลือกโฆษณาที่ผมบอกไปมีของทาง Google ด้วยของทาง
ค่ะ
Facebook ด้วยแต่ผมมองว่าของทาง Facebook เนี่ยข้อแรกถูกกว่าเข้าถึงคนได้เร็วกว่าทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำโฆษณาบน Facebook กันซึ่งก่อนหน้านี้ต้องเปิด Facebook Fan Page กันอยู่แล้วตอนแรกเปิดมายังไม่ต้องมีแล้วก็ค่อยมาเริ่มลงโฆษณาตรงนี้ครับเพื่อดึงคนเข้ามาติดตามแล้วค่อยสนใจซื้อได้
ยากไหม Fan Page แสนคน
ยากไหมจริงๆทางเทคนิคคือเราก็จ่ายเงินค่าโฆษณาแหละแต่ปัญหาคือว่าคนที่ทำได้และไม่ได้มันต่างคือว่าเขาใส่ใจในการจัดการโฆษณาได้ลูกค้าที่ตรงกลุ่มมากน้อยแค่ไหนคือไม่ใช่จ่ายเปล่าไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนั้นคือต่อให้มีล้านไลค์ก็ขายไม่ได้
ครับ
ส่วนตัวผมมองว่าถ้าคุณจะทำได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานคุณก็ต้องมีสักแสนหนึ่งแต่ถ้าคุณเก่งอยากประหยัดหน่อยจริงๆคนตามในเพจคุณสักหมื่นคน
ก็ขายได้
คุณก็ขายได้แล้วอ่าเพราะว่าต้องมองอย่างนี้บางทีหนึ่งคนอาจจะซื้อหลายชิ้นได้
อ๋อ
ถ้าเรามองมองในระยะยาวครับ
ครับ อ๋องั้นเอากำลังดีสักหมื่นคนแล้วกัน
อ่าครับ
หมื่นคนนี่ยากไหมสำหรับคุณผู้ชมของเราที่กำลังจะทำ E-Commerce
ไม่ยากครับหมื่นไลค์นี่ผมว่าโดยเฉลี่ยสักเจ็ดวันก็ถึงละ
เจ็ดวันหมื่นไลค์
ครับ
ต้องทำยังไงแล้วต้องใช้ต้นทุนกี่บาท
หนึ่งหมื่นไลค์ใช้ต้นทุนประมาณหนึ่งหมื่นบาทถึงสองหมื่นบาทโดยเฉลี่ย
ครับ
อ๋อ
อ๋อทุกอย่างก็อยู่กับคอนเทนต์ของเราแล้วก็วิธีการโปรโมทของเรา
ครับ แล้วก็การเลือกกลุ่มลูกค้าของเราเป็นยังไง
ครับผมมาลองดูกัน
เรามาเริ่มกันนะครับก็คือเข้ามาที่ Facebook เราแล้วมันจะมีปุ่มขวามือข้างบนเป็นลูกศรชี้ลงนะครับพอคลิกมาปุ๊บเนี่ยก็มากดปุ่มตรง Create Ad แล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้ให้เราเลือกว่าโฆษณาประเภทไหนบ้างจริงๆอ่ะหลักๆที่ใช้อ่ะใช้อยู่สองแบบ
ครับ
แบบแรกคือเขียนว่า Promote your page หรือว่าโฆษณาให้คนเข้าถึงเพจเรา
ก็คือ
ให้คนมาไลค์เพจเรา
แปลง่ายๆให้คนมาเห็นเพจเราแล้วเราไลค์ล่ะ
อ๋อ
อ่า เพื่อให้จากเพจเราที่แบบไม่มีใครรู้จักเลยมีคนเห็นแล้วก็ติดตามแต่ตรงเนี้ยยังไม่ได้จุดที่เรามามาขายนะ
ครับ
อืม
พอจุดที่มาขายจะเป็นโฆษณาอีกอันหนึ่งคือเขาเรียกว่า promote post หรือ boost post ที่เราเรียกกันอยู่เนี่ยฮะ Facebook เราถ้าเกิดมีคนติดตามสักร้อยคนเนี่ยเราโพสต์ไปหนึ่งครั้งเนี่ยคนเห็นจริงๆปัจจุบันต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละก็คือเห็นแค่แค่คนเดียว
ครับ
อืม
ทีเนี้ยเราจะให้คนเห็นเยอะขึ้นทำยังไงก็ต้องลงโฆษณาแบบ boost post
คือ boost post อ๋อหมายความตอนนี้เรามี Fan Page ของเราแล้วประมาณหมื่นคน
ใช่ ใช่ครับ
เราละกำลังจะลงโปรโมชั่นของเราไปหมื่นคนปกติก็จะเห็นแค่หนึ่งร้อยคน
ครับครับ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคนใช่ครับ
หนึ่งร้อยคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เงินเข้าไปเพื่อให้คนเห็นสักประมาณ
ครับ
สามพันสี่พัน
สามพันอ่าใช่
คน ต้องใช้เงินประมาณกี่บาทครับ
ก็ประมาณสักห้าร้อยถึงพันหนึ่งก็ได้อยู่
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
ก็โอเคนะถ้าพูดถึงแบบ
ก็ได้อยู่ใช่
ถือว่าเป็นการลงทุนในธุรกิจ
ใช่ครับ
ครับโอกาสในการที่จะจับเงินล้าน
ครับ
ใกล้ความจริงยังครับพวกเรา
ก็ถ้าทำอย่างนี้ต่อเนื่องแล้วก็เขาเรียกว่าเนื้อหาและกลยุทธ์ดีอะครับถูกที่ถูกทางไม่ใช่แบบ hard sell เลยคนส่วนใหญ่ที่ผิดพลาดคือเปิดมาปุ๊บขาย hard sell ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยอาจจะปิดใจก่อนนะแต่
อือฮึ
ครับ
วันแรกประมาณนี้ครับ
ครับถ้ามีคุณผู้ชมของผมเนี่ยถามคุณวีขอกลยุทธ์หน่อยในการบอกว่าทำคอนเทนต์ให้คนดูแลชอบ
ครับ โอเค
แชร์แล้วก็อยากจะซื้อสินค้าต้องทำยังไงครับ
ครับ โอเค หลักการที่เขาจะแชร์ครับถ้าเกิดสำหรับขายของข้อแรกเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะต้องคอนเทนต์ต้องต้องสนุกถ้าสนุกแล้วเกี่ยวข้องกับเนื้อหาเราด้วยเกี่ยวกับสินค้าเราด้วยเช่นสมมุติคุณเบเบ้ขายอาหารคลีน
ค่ะ
เนื้อหาสนุกด้วยเช่นกินเบเกอรี่ยังไงไม่อ้วน
อืม
อ๋อ
เออ
อ่าอะไรประมาณนี้แล้ว
น่าสนใจ
น่าสนใจหน่อยแต่ว่าเราขายอาหารคลีนนะแต่คือเรามองว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่อยากจะกินนู่นนี่นั่นแหละแต่ก็ไม่อยากอ้วนแต่ทีเนี้ยพอเราเราเขียนไปเราอาจจะแอบ
ครับ
ขายของสุดท้ายว่าถ้าให้ดีนะมากินอาหารคลีนเถอะ
อืม
อืม
ก็ยังดีดีกว่าบางคนบอกว่าอาหารคลีนที่ดีที่สุดในประเทศไทยคือเราอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ควร
ตอนนี้ทุกอย่างฟรีหมด
ครับ
search ก็ฟรีมี Facebook ฟรีตอนหลังก็โฆษณาก็คือเตรียมต้นทุนของเราไว้ประมาณ
ครับ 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 ครับ
สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท
ค่ะ
จริงๆมองก้อนรวมของเราเป็นหมื่นถึงสองหมื่นเนี่ยอาจจะแบ่งสัดส่วนเป็นเจ็ดสิบกับสามสิบ ต้องบอกว่าปัจจุบันเลี่ยงไม่ได้ที่ทุกคนเข้ามาดูเพจเราต้องดูว่าต้องมีตัวเลขเยอะๆคือต้องดู
ครับ
ใช่ดูน่าเชื่อถือ
ว่ามีคนไลค์เท่าไหร่ ผม
เป็นความน่าเชื่อถือ
อ่า ตรงนั้นเนี่ยเป็นงบผมแบ่งให้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งโฆษณาโดยที่ไม่ต้องเลือกกลุ่มลูกค้าเลย คือเลือกแค่เพศ เลือกแค่อายุพอ
ครับ
จังหวัดไม่ต้อง ความสนใจไม่ต้อง กลุ่มลูกค้ามันจะกว้าง และ Facebook จะคิดค่าโฆษณาถูก
อ๋อ
แต่ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ไม่ได้เป็นกลุ่มลูกค้าที่ซื้อเราแน่นอนนะแต่ได้ได้มาซึ่งตัวเลข
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ทีนี้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยผมว่าต้องหากลุ่มลูกค้าที่น่าจะใช่ที่สุดให้ได้
ครับ
อันเนี้ยต่อไลฟ์อาจจะแพงละ สูงสุดที่เราเราเราเจอโดยเฉลี่ยลูกค้าก็
อืม
สาม บาท สี่ บาท ห้า บาทเป็นไปได้
ครับ
วิธีการทำคือเราต้องเลือกความสนใจลูกค้าละ อย่างเช่นอาหารคลีนเราอาจจะต้องเลือกคนที่สนใจโยคะ
ค่ะ
หรือฟิตเนส
อ๋อ ก็ไปที่ interest ของเขา
ด้วย ใช่ไปตั้งความสนใจตรงนั้น
น้องเบเบ้ครับข้อมูลและเทคนิคแบบนี้นี่หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
และคุณวีเองก็ยังเอามาแชร์เอามาแบ่งปันเนี่ยให้คุณผู้ชมให้ Fan Page ต่างๆใน Facebook ไม่ทราบว่าคุณวีเองเนี่ยค้นหาข้อมูลยังไง วิเคราะห์ข้อมูลยังไง
ครับ
มันถึงคมมันลึกแล้วก็น่าฟังเนี่ยครับ
ก็ต้องบอกงี้ครับ ปกติผมเนี่ยต้องเดินทางตลอดเวลา ไปเจอลูกค้าไปวางแผนอะไรเงี้ย สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือสมาร์ทโฟนดีๆสักเครื่องหนึ่งที่มันใช้ง่ายคล่องตัวครับ หลักๆของผมก็คือในการค้นหาข้อมูล แล้วก็อาจต้องมีการแบบ take note หรือ screen capture แล้วก็จดโน้ตส่งให้ทีมงานไปวิเคราะห์ต่อ หรือมารวบรวมข้อมูล รวมถึงการที่ส่งกลับมาแล้วเรามาเอามาทำไฟล์อื่นต่อ เช่นการมาทำ Excel หรืออะไรเงี้ยฮะ ก่อนที่จะเอามาใช้ในการโพสต์ใน Facebook แล้วก็ในบล็อกด้วย
ครับผมไหนๆเจอแบบว่าโค้ชวีแล้วทั้งทีเอาแบบ
ครับ ครับ
search มาแล้วอันนี้มาแล้วเอาควรทำธุรกิจอะไรเลย E-Commerce ในประเทศไทย สองพันสิบหก
ครับ
ธุรกิจดาวรุ่งที่ควรจะทำ
ดาวรุ่งเลยก็เอาง่ายสุดเลยนะครับ แบบที่มาแบบไม่ต้องคิดแล้วพอจะได้จะได้แบบจับเงินล้านได้
อือฮึ
ผมแนะนำธุรกิจแรกคืออาหารเสริมเครื่องสำอาง อันที่สองก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ ไอ ที gadget
อุปกรณ์ไอที
อุปกรณ์ไอที
Gadget
gadget ส่วนใหญ่จะเป็นเคสมือถือหรือว่าเป็นพวกแบบแบตเตอรี่สำรอง หรือว่าเป็นพวกแบบลูกเล่นนิดๆหน่อยๆครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตัวของแฟชั่นเลย สาวๆเนี่ยชอบใช่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ครับ
แฟชั่น
เสื้อผ้า
accessory อะไรอย่างเงี้ยครับมูลค่า สาม ตัวเนี้ยโดยเฉลี่ยแต่ละเจ้าแต่ละตัวครับมูลค่าตลาดอยู่ที่ สองแสนล้านบวกบวกหมดเลย ถ้าเกิดเอาละเอียดคือ Beauty อะครับก็อยู่ที่ปัจจุบันพอเปิด เอ อี ซี แล้วครับอยู่ที่ สี่แสนล้านบาท
สี่แสนล้านบาท
ใช่ความงามนะครับ แล้วก็แฟชั่น สองแสนห้าหมื่น ล้าน พวกอุปกรณ์ ไอ ที เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้าน
โอ้โหนี่คือ top ของธุรกิจดาวรุ่ง
ใช่ รวมกันทั้งหมดนี่ผมว่าก็ประมาณน่าจะประมาณหนึ่งล้านล้านละผมมองเรื่องความเสี่ยงมากกว่าว่า สมมติถ้าคุณเข้าตลาดเนี่ยคุณต้องการเงินล้านเดียวเนี่ยมัน ศูนย์จุดศูนย์ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ และคนที่ขายของออนไลน์มีสถิติจากกระทรวงพาณิชย์นะครับ คนขายของออนไลน์ที่แบบจดทะเบียน แล้วก็แบบพอเป็นมืออาชีพหน่อยที่มีการอบรมแบบต่อเนื่องอ่ะมีอยู่ประมาณแค่หมื่นถึงสองหมื่นคนเอง
โอ้โหนี่คือ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คนกำลังแบ่งมูลค่าประมาณหนึ่งล้านล้านบาท
ครับ ใช่ ซึ่งหมื่นสองหมื่นคนเนี่ยไม่นับคนที่ไม่เอาจริงบ้างละทำแล้วท้อยังไม่เริ่มเลยหรือว่าสับสนอยู่อะไรเงี้ยผมมองว่าแค่เราโฟกัสอะครับทำแบบเนี้ยต่อเนื่องไปอะยังไงผมว่าไม่เกินหกเดือนได้อยู่แล้ว
และคุณผู้ชมผมหลายๆคนนะครับก็อยู่ในธุรกิจนี้อยู่แล้วด้วยบางคน
ครับ
go digital แล้วบางคน e-commerce แล้วบางคนออนไลน์แล้วบางคนยังจะทำยังไงให้มันยั่งยืนในโลกของธุรกิจในสามหมวดนี้
ใช่ ครับ โอเคถ้าสามหมวดนี้ถ้ามองเรื่องยั่งยืนก็คือข้อแรกต้องกลับมาที่ที่จุดยืนของเราก่อนว่าเราจะขายในมุมไหนถ้าเราจะขาย เน้นเรื่องของระบบตัวแทน
อืม
จุดยืนอาจจะไม่ใช่ คุณสมบัติของสินค้านะ
อ๋อ
จุดยืนของเราคือการรักษาตัวแทนให้เขารักเราที่สุด
เลือกทำในสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าผลจะออกมายังไง เราจะไม่รู้สึกเหนื่อยกับมัน ปณิดา ศรีชัย
วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักการค้ามืออาชีพทำธุรกิจได้ค้าขายเป็นมุ่งเน้นการพัฒนามูลค่าเพิ่มให้กับสินค้ากับ Smart Trader โปรแกรมหลักสูตรใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างนักการค้ามืออาชีพโดยเฉพาะสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ และนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ประสบความสำเร็จเพื่อพัฒนาสินค้าให้เข้าสู่ตลาดได้จริง ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดี บี ดี สมาร์ทเทรดเดอร์ ดอท คอม ครับ ถ้าไม่อยากพลาดรายการที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้คนรุ่นใหม่ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นี้นะครับ